สวัสดีครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมนายเอ superwichai นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกมที่เรารักนะครับ Ragnarok Online นะครับเซิร์ฟเวอร์ Classic เซิร์ฟเวอร์ Classic แต่เราก็ยังอยู่ในเซิร์ฟเวอร์ย่อยนะครับเซิร์ฟเวอร์บาร์โฟเมนนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆไปทำ quest เปลี่ยนอาชีพจาก Archer เป็น hunter นะครับ อาชีพเดียวที่มีสัตว์เลี้ยงติดตัวนะครับ เอ๊ะหรือว่าอาชีพอื่นมี อาชีพอื่น มีแต่ว่าต้องคอยให้อาหารอาชีพนี้ไม่ต้องให้อาหารครับ บินป๊บแป๊บป๊บแป๊บอยู่บนหัวนะครับ ก็คือนกฟอลคอนนะครับ เริ่มต้นเราต้องอยู่ที่เมืองมอล็อกเอ้ยไม่ใช่สิ เราต้องมาที่เมืองปาย่อนนะครับ แล้วก็มาทาง ขึ้นลงซ้าย มาทางขวานะครับ โอ้ จำซ้ายจำขวาผิดนะครับ มาทางขวา1 map แล้วก็ลงมา1 map นะครับ แล้วก็ไปทางขวาอีก1 map นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆไปเรื่อยๆครับ ปึ๊บ เมื่อมาถึงทางขวานะครับ map นี้เมื่อสังเกตจะมีเกาะกลางข้างบนนะครับ เราต้องขึ้นไปบนเกาะกลางครับ ตรงที่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ด้านบนนะครับ ผมขอวิ่งสักครู่นะครับ ที่สำคัญเพื่อนอย่าลืมเตรียมของมาด้วยนะครับ แต่ถ้าเพื่อนไม่เตรียมก็สามารถไปซื้อหน้า จุดเปลี่ยนได้นะครับ ก็จะมีขายอยู่นะครับ จากพ่อค้าแม่ค้าราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับเจอบิ๊กฟุตอย่าลืมนะครับ กำจัดบิ๊กฟุตแล้วเก็บ ทีนหมีมาด้วยนะครับ ทีนหมี เก็บมาไว้สักนิดนะครับ เผื่อจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็วิ่งไปเรื่อยๆครับ หรือหาจุดเดินขึ้นข้างบนก็ได้นะครับเมื่อขึ้นมาข้างบนแล้วครับ ก็เดินมาตรงกลางด้านบนนะครับ ที่เป็นสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ ตรงที่เป็นป่าไผ่ เราจะเจอ NPC พาเข้าไปนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับเจอแล้วครับ มาคุยแล้วครับ แล้วเขาจะพาเราเข้าไปเปลี่ยนนะครับ ฟึบ เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จะเป็นแมปรูปไม้กางเขนนะเดินไปตรงกลางไม้กางเขนนะครับเพื่อนๆ จะมี NPC คอย ให้เราลงทะเบียนตอบคำถามครับ เดินไปสักครู่ครับ เดินมาเจอแล้วครับ อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็คุยเลยครับ แล้วก็เริ่มต้นทำ quest ครับ ตอบคำถาม ชิงรางวัลไม่ใช่ครับคำถามก็ไม่ยากไม่ง่ายนะครับ ก็จะเป็น ทั่วไปครับทดสอบจิตใจเรานิดนึงครับ ว่าเราจิตใจดีงามหรือเปล่าหรือว่ายังไงนะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆตอบช้า มันก็จะวนกลับมาเราตอบใหม่นะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับ แต่ ต้องถูกให้ได้คะแนน ให้เยอะที่สุดนะครับ ประมาณ 90% นะครับ และเขาจะให้เราเปลี่ยน คุยไปครับ คุยไป คำถามก็ไม่ยากครับ เกิดเป็นการทดสอบจิตใจเราครับว่าเราเป็นคนดีหรือเปล่า ตอบผิดตอบถูกก็เริ่มใหม่ได้ครับไม่ต้องกังวลนะครับเพื่อนๆ คุยไปครับแต่ถ้าใช้เวลานานก็จะต้องเริ่มตอบคำถามใหม่นะครับ ต่อไปครับต่อไปเรื่อยๆครับ ครับเราก็ตอบคำถามนะครับ คำถามก็อย่างที่บอกนะครับไม่ยากครับ แต่ก็ไม่ง่ายครับทดสอบจิตใจนะครับ ว่าเราเป็นคนอย่างไรเหมาะที่จะ เปลี่ยนอาชีพไหมหรือว่าสมควรที่เปลี่ยนอาชีพไหมนะครับ เมื่อเราตอบคำถามครบแล้วเขาจะให้เราไป ทำ quest ต่อไปครับ คือการล่าของมาส่งครับ ตอนนี้เราก็ต้องตอบให้ผ่านให้ครบทุกข้อนะครับ จนกว่าเขาจะพอใจนะครับนี่ เมื่อเราตอบแล้วเขาว่าเรา สมควรที่จะไปนะครับเขาก็จะให้เราไป ทางซ้ายนะครับเพื่อที่จะ รับ quest ล่าของมาส่งครับตรงนี้เราก็มาคุยรับ quest นะครับซึ่งของก็จะมีขาย ทั่วไปครับตรงนี้ครับ นี่เขาก็จะบอกให้เราเอาอะไรมาบ้างนะครับเพื่อนๆถ้ามี เตรียมไว้แล้วก็ สามารถคุยต่อได้เลยนะครับ ผมมีของไหมนี่นะครับก็จะมีของขายนะครับราคาก็ ค่อนข้างสูงนิดนึงครับก็ซื้อความสะดวกครับ มีงบก็ช่วยๆกันหน่อยแล้วกันนะครับ ผมดูนี้นะครับว่าผมได้อะไรบ้าง ไม่ใช่อันนี้ตรงนี้ครับอันนี้ จะบอกให้เรา เอาของมาให้กี่อย่างอย่างละกี่ชิ้นนะครับ ผมว่าผมมีของอยู่นะ ทีนหมีก็เก็บมาแล้วใช้อันเดียว โอเค พอครับพอของมีพอดีนะครับไม่งั้นต้องไปเดินหาของในคาฟ้าแล้วหรือซื้อของเพื่อนๆนะครับแล้วก็คุยส่งได้เลยครับ เมื่อส่งเสร็จเขาจะให้เรา กลับไปคุยที่ หมู่บ้านนักธนูนะครับ อันนี้เราแบบไปแบบ ตาม quest ที่เขาบอกนะครับ ไปหมู่บ้านนักธนูต่อนะครับ ถ้าเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาส3ก็จะเปลี่ยนได้เลยครับ แต่เซิร์ฟเวอร์คลาส3น่าจะเปลี่ยนที่เมืองใหม่นะครับฮูเกิลนะครับ เมื่อออกมานะครับแล้วกลับไปที่ปายอนก่อน ถ้าเพื่อนมี warp ก็สามารถใช้ warp กลับไปได้เลยครับ แล้วก็เดินขึ้นไป1 map นะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่มีก็เดินนะครับ หรือวิ่งไปเอานะครับ วิ่งไปจุด warp ใกล้ๆแล้วเดินต่อ ไปเรื่อยๆนะครับ ระหว่างทางก็เจอมอนก็เก็บมอนแล้วก็ยืนเก็บขยะนะครับไปขายซื้อลูกธนูนะครับ เดินไปเรื่อยๆครับผม เดินไปเรื่อยๆครับ เอาครับ เมื่อมาถึง map นี้นะครับ เราไปด้านบนครับ map นี้เราไม่สามารถ warp ได้นะครับ ให้เพื่อนๆเดินไปที่ด้านบนสุดของ map นะครับ เยื้องมาทางขวานะครับ มาถึงทางแยกให้มาทางขวานะครับ ด้านบนนะครับ มาทางขวานะครับ เดินไปเรื่อยๆครับ เดินไปเรื่อยๆ ฟึบฟึบฟึบนะครับ ขึ้นไปนะครับ มาถึงตรงบ่อน้ำขึ้นไปนะครับ ใกล้ถึงแล้วครับเพื่อนๆเดินมาตรงบ้านข้างบนนี้นะครับ นี่เนี่ยตรงนี้นะครับตรงที่เราเปลี่ยน archer นะครับ เดินเข้าไปเลย เมื่อเดินเข้ามาจะเจอจุดที่เราเปลี่ยน archer นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราเป็น archer อยู่แล้วเรา ไม่ต้องครับ ไม่เกี่ยวนะครับ เรามาทางห้องนี้ครับ มันเดินเข้ามาจะเจอคนนี้ครับ ที่จะทำ quest เราต่อนะครับ เราก็คุยเลยครับ เข้ารับการทดสอบครับ เขาจะส่งเราไปที่ ห้อง เพื่อทำการทดสอบกำจัด monster นะครับ เมื่อเข้ามาเจอ NPC นะครับ เราก็คุยครับ คุยว่าพร้อมที่จะรับการทดสอบครับ คุยไปเลย ตรงนี้ก็จะบอกให้เรากำจัด monster ชื่อว่าอะไรนะครับ เราก็คุยเลยครับ แล้วก็คุยอีกทีนึงครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผ่านการทดสอบแล้ว งงสิครับมาแล้วก็คุยทีนึงครับเพื่อรับสัญลักษณ์ครับว่าเราเป็นผู้ผ่านการทดสอบนะครับไปคุยตัวนี้ทีนะครับ นี่ครับเราจะได้สัญลักษณ์นี่ครับทีนี้เราก็กลับไปจุดเดิมครับ ออกมานะครับออกมา ฟึบ เสร็จแล้วก็ไปที่เดิมครับลงมาด้านล่างของเมืองนะครับ แล้วมาทางขวาครับวาร์ปขวาล่างนะครับ เดี๋ยวผมขอเร่ง speed นะครับเพื่อนๆ เอาละครับแล้วก็ไปที่ดงป่าไผ่เหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆ เพื่อที่จะคุย NPC เข้าไปที่จุดเปลี่ยนอาชีพครับ ขอ วิ่งขึ้นมานะครับอันนี้ครับเดินมาถึงนะครับป่าไผ่ครับหา NPC สักครู่ครับอยู่ตรงนี้ครับผม คุยเลยครับ นี่เราก็เดินขึ้นไปนะครับไปคุย NPC นะครับเรามีสัญลักษณ์ แห่งการเป็น นักธนูนะครับ ranger นะครับพลิ้วไหวดุจสายลมนะครับ คุยเลยครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บปึ้งเรียบร้อยครับเพื่อนๆ เมื่อเราเป็น hunter แล้วเราจะมี skill class 2นะครับเพิ่มขึ้นมา ก็ไปเก็บเลเวลเพื่อ up skill กันต่อไปครับ โอเควันนี้คงต้องพอแต่เพียงเท่านี้นะครับชอบไปลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ